สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำอาหารวีแกนเพื่อสุขภาพ โดยเมนูในวันนี้คือ หอยทอดเห็ดออรินจิ ส่วนผสมในการทำน้ำจิ้มมีดังนี้ ซอสพริก 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชู ครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะ วิธีการทำ นำส่วนผสมทั้งหมดคนให้เข้ากันและนำไปตั้งไฟ ในส่วนของของทอดประกอบด้วย เห็ดออรินจิ หั่นบางตามต้องการ แป้งโกกิ 2 ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลัง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครึ่งแก้วหรือตามต้องการ ต้นหอมเขียวหั่นแว่น 1-2 ต้น ถั่วงอกสด ผงปรุงรสเจ น้ำมันพืช 1 ทัพพี พริกไทยผง นำแป้งทั้งสองชนิดผสมกับน้ำเปล่าและปรุงด้วยผงปรุงรสเจ แล้วคนให้เข้ากัน ใส่เห็ดและต้นหอมที่เตรียมไว้ แล้วนำลงไปทอดในกระทะ
ใช่ใช่